สวัสดีครับผมอยู่กับ 99 การเกษตรนะครับผมนะวันนี้มีทริคเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะผมนะการเปลี่ยนมอเตอร์พ่นแบตหรือปั๊มพ่นแบตนะฮะง่ายๆครับเปลี่ยนตามดังนี้เลยฮะ
ทำแรกครับดูที่สายนะครับถอด
อันดับแรกนะผมแยกสายก่อนนะครับ ถอด
ถอดออกได้เลย
จากตัวปั๊มพ่นแบตนะครับ
นะ ก็ดึงสายนี้
ถอดสายออกมาก่อน 2 เส้นนะครับ จะมีเส้นสีแดงแล้วก็
เอาเส้นเดียวพอแล้วก็
หมุนกลับเข้าไป
เส้นสีเขียวครับ
ใช่ครับหมุนกลับแต่ว่าแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ
ถอดตามคลิปได้เลยนะครับ
เพราะมันจะอันตรายมันจะอีกเส้นหนึ่งนะเราก็ไล่สายมา
ที่แนะนำให้ถอดสายก่อนคือมันจะง่ายต่อขั้นตอนต่อไปในการถอดนะครับ
นี่ แยกออก
ถอดเสร็จเราก็นำสายที่เหลือมาพันกันเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อกัน
โอเคเลย
การสับสนนะครับ จะได้ไม่ต่อสายผิดครับ
โอเคครับก็จะได้สองเส้นแบบนี้
พอถอดเสร็จจะได้หน้าตาแบบนี้เลยครับ
เราจะมาตัดกัน
ขั้นตอนต่อมาเรามาทำการถอดน็อตทั้ง2ตัวนะครับ ตัวล็อกที่ติดกับเครื่องพ่นแบตครับ
นี่นะครับพอขันน็อตเสร็จลูกค้าก็ใช้คีมนะครับบีบตรงนี้ออกแล้วก็ดึงออกได้เลยครับ
ตรงพ่นแบตเขาจะมีกิฟล็อกท่ออยู่นะครับให้ใช้คีมหนีบแล้วสามารถดึงออกได้เลยครับ ถอดเสร็จเรียบร้อยถ้าเราจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เริ่มขั้นตอนง่ายๆ โดยการใส่ไปเหมือนเดิมครับ วางให้ตรงตำแหน่งรูน็อตและรูท่อนะครับ
นี่ฮะ
ขยับแล้วก็วางให้ตรงรูกับท่อน้ำลงนะครับ
วางเข้าตำแหน่ง ล็อกของมันนะครับผมนะมันจะมีน็อตของมันอยู่ ยัดเข้าไป นะฮะ
หลังจากนั้นพอตรงแล้วเราก็ขันน็อตกลับให้เรียบร้อยครับผม
สายไฟ
เอาเลย
ขั้นตอนต่อมาเดินสายที่แยกไว้ตามสี
สายไฟ ผมก็แนะนำต่อไปก็สับสายไฟกลับไปต่อ
แล้วพันม้วนติดกันเหมือนเดิมได้เลยครับ
ที่เดิม
ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อันนั้นจะใช้นี่เอาตัดเอาสายไฟสั้น
อะไรนะ
หรือใช้สายไฟสั้นเอา เนี่ยแนะนำให้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่ามันจะบาด นะสายนี้อ้อมมาเหมือนกัน
จัดให้สวยเออ
เสร็จเรียบร้อยเราลองมาตรวจเช็คงานกันดูครับ
อ่ะเปิดใช้งาน
เดี๋ยวลองวัดวอลลุ่ม
เร่งเร่งเร่ง
ใช้ไขควงหมุนตรงน็อตตรงกลางมอเตอร์นะครับ จะช่วยเพิ่มแรงดันนะครับผมตัวนี้ทำให้แรงดันดีขึ้น ทั้งนี้ควรตั้งให้พอดีนะครับ เป็นทริคเล็กๆที่นำมาฝากเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับผมนะเกร็ดความรู้ที่เราไม่ต้องง้อช่างนะง่ายๆครับเปลี่ยนเองได้นะ ทางร้านมีจำหน่ายเหมือนกันนะผมนะปั๊มพ่นแบตนะฮะตัวที่เป็น 5.5 บาร์ราคา 250 บาท ส่วนตัวที่เป็น 6.9 บาร์ราคา 280 บาทครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับจะเอาสาระดีๆอะไรมาฝากรอติดตามครับ